ว้าวนี่คือสวนสัตว์ที่ฉันจะต้องดูแลแแต่วันเดแต่ฉันต้องทาเสียงสัตว์เองเหรอเฮ้ยความคิดนี้มันแปลกดีมแต่ก็ดูสนุกดีเหมือนกันนะสวัสดีครับวันนี้ฮะก้าเรามาอยู่กับเกมที่เราจะต้องทําเสียงสัตว์เราจะมีสัตว์นะฮะแล้วเราจะต้องเรียนเสียงมันเองนะครับถัดเสียงของเรายัางไงล่ะอันนี้ก็จะมีเป็นค่ายต่างๆก็ต้องเก็บเงินซื้อนะซึ่งเรามีอยู่10บบาทนะโอ้มีเนินลมแรงมีเสียงสะท้อน เราได้เป็ดนะเราต้องทําเสียงเป็ดหรือเปล่าเดี๋ยวเด๋ยวเราเรียนเสียงก่อนก่อน้องปารคด้วกันนะมาจากปาร์คกิอเพตอนนี้แล้วครับเราก็เสียงไม่คุอตลกอะ ต่อไปเราทําอะไรได้เราต้องมาดูนะครับตอนนี้ทําอะไรไม่ได้เลยนะครับเราไปสํารวจนะตอนนี้ยังไม่มีอะไรให้สํารวจเลยนะครับนอกจากเอเป็ดตัวน,น,นั้นยังไงล่ะ9อ๋อนี่เราเราสร้างได้ต่อนะครับสร้างตัวนี้แล้วกัน go, go. เมื่อคืนนอนไม่หลับก็รู้อยู่แล้วนะว่าเกิดอะไรเป็นเสียงแกะนะแกะเสียงยังไงดูวะ มมิปมิปอันนี้เป็นเสียงแก่เรานะ้ลองฝันโด ah มิปมมแก่อวะเฮี่ยะเซ็นแก่แบบยังไม่ได้กินข้าว่ามิปมมิตัวอื่นอล้เลี้ยงเป็นพวกมันไม่ตกกัดหน้าผาได้ไงนะ แพะนะครับแพ้แกะมันร้องแบบแพ้มันร้องไงดีโบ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 ขอขอบันทึกใหม่ดีกว่าแพะในจินตนาการผมต้องเสียงแบบนี้ครับผมไม่ได้ทำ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 เฮ้ยปวดหูอ่ะปูจะเอาสัตว์พวกนี้ไปร้องโอเปร่าแต่สายตาก็ดูเหมือนกำลังวางแผนอะไรสักอย่างเป็นจิ้งจอกนะเป็นเป็นนิกนะ ด wow. for uh ิ๊กว้จูดีจูดีจูดีแล้วเอาเอาเอาเสียงใหม่ดีว่เสียงมา่าต้องเสียงดูแบบเข็งขังนะบอบบอบลองฟั่น uh ดูบอบบอบบกไม่ได้ทับกับกับกับอับกับกับกมบกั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 บับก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 าศหนาวขนาันีัแล้วไม่ก้องใส่ชบกักับับกัวับก่ัก เปนกวินเหรอควิ้งกวิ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 งชื่อกวิ้นบทแล้วกันกกกมันมันเป็นสัตว์ทานตอนใต้เว้ยอยู่แบบที่เขาน้ําแข็งพโลใต้เสียงมันก็เลยจะเป็นแบบนี้นะครับต่อไป น่าเป็นชา<ร>มบ้าหรือแมวน้ำงายักษ์ใหญ่ <ผม S 2> ขนาดนั้นแต่กลับแค่นอนยีบโอ้เป็นแมวน้ําเอ้ยวารัตต,ตัววารัตเสียงวารัม,มันยังไงวะจินตนาการวารัตก่อนอุ้งอุ้งแบะแบะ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 อุ้งอุ้งเชื่อว่าวารัตชี่ด้วยให้มันเท่ๆอุ้งอุ้งแบะแบะอุ้งอุ้งแบะแบะอุ้งผมไม่ได้ทำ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 จริงว่ากูคิดคำพูดอะไรไว้ออกเลยไอ้แค่เสียงมันเยบมั่วผมไม่ได้ททผมมไไ่ด้ ออ้ยไม่ได้ทำพ่อเลยขออนุญาตมีก่อนไม่ไหวแพ้เสียงตัวเองเฉยเลยนักล่าจอมราชาแห่งแอตติกแต่กลับนั่งดื่มน้ำอดลมโอ้เป็นมีขั้วโรคเหรอมีขั้วโรคะไงกันเนาะมันชอบกินปลาเอาเอาเป็นเสียงมันวีแบแบเดีวยแบะแบแบแบฉันจะกินปลาฉันดิแบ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 ฉันจะกินปลาฉันดิเขาไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ ได้ทเอาให้มันอยู่ใกล้ๆกันเดือมันจะจับมันจะจับแดกมันเราต้องเก็บตังค์เพื่อขยายอาณาเขตมันให้ได้ดิ้งกดิงก็ลิงก็ดิงก็ลิงก็ลิงฉลองคิดมัดเลยชื่อคิดน้อยใอตัวนี้ชื่อคิดน้อยผมไม่ได้ทำ เสียงไม่เหมือนจะเด็กกันนะเราเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ป่าวเพองบันทึกใหม่สามบาทแกะกะแบดแบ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 ดแบดมัจะดีขึ้นครับครับโอ้ผมไม่ได้ทำครับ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 อย่าไปบอกความลับให้มันนกแก้วไอเจ้าโก้ไอเจ้าโก้ไอเจ้าโง้เนี่ยจึงงงโอตอนตอนนี้ก็คือเราเราต้องรอฟาร์มนะ เราเรามาจุดนี้ได้นะครับไอเจ้าโก้ไอเจ้าโก้ไอเจ้าไอเหมือนเหมือนของจริงอ่ะไอ้เแคยนกแก้วจ้าไอเจ้าโอ้ไอเจ้าจับแมงยายเดียวอยู่อยู่ด้วยกันนี่ไอเอามาอยู่นี้ไอ้เแคยมันเป็นแมวน้ำหรือเป็นแพ้วะเนี่ยต่อไปได้จะเป็นโพสท่าลัำวีอยู่การทะเลสาบทำไมกันนะฟามิโก้นกฟามิโก้ เมอ่อก้จริงเเต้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 เเต้นหนึ่งนะขอขอ,ขอเสียงใหม나나่ดูอ่ะคิดก่อนไอแค่ฟ้ามิงโก้ไม่เคยได้ยินเสียงมันร้องเลยจีบจีบโก้จริงจิจีบจีบโก้จริงๆิงฟมงโก้มะม่วงฟาตโลย้ายโซนได้ป่าวอ่ะ เจียแพมก้ตจอแกบบตลคนจีนอะคนจีนภาพสีครับสำหรับการวันกลางคืนแถมทำจริงจังอีกตั้งหากตัวอะไรนะนกพู่หรนนกพูกมันทำไงวะไม่เคยได้ยินเสียงนกพู่เลยน่าได้อยู่นะ เปลี่ยนได้อยู่เปลี่ยนได้อยู่แล้วน้อพูดมันไม่อยู่ตอนกลางวันไม่เหรอวะน้อพูกมันจะร้องชาฮะจีบโกะจีบจแพ้แพ้คุณตลกอะกูไม่รู้จะพูดไงเกมมัน69บาทนะซื้อมาเล่นได้ข้าขับล้อมผ่าไม้สัตว์ในค่ายจะล้อมเพลงทีละตัว จากซ้ายไปขวาระเบียบดีมากลอมดูลองดูใช่ครับตอนตอนนี้ต้องต้องซื้อดูเพราะว่าปวดหูมากนะครับเสียงมันมั่วไปหมดเลยว้าวกดสเปซมานะเพื่อฟังไอเจ้าอ้ไอเจ้าอ้ไอเจ้กจีบโกจริงจริงจีบจีบก้ากาบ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 แบแบบเสียงกูวตลกเหมือนกันนะสุดท้ายมาก็ สุดท้ายมันก็ไม่แบ่งขอบเขตนะครับผมเอาสัตว์ทุกตัวเดี๋ยวบารวมที่เดียวกันอ่ะแล้วฟันรับกรดหูต่อไปครับโอ้นกอินทรีคนเป็นงานอดิเรตชอบลอยสูงแล้วมองจากพื้นที่ต่ำนกอินทรีเหรอว้ายวายกูไป็นนอินทรีตัดว้ายว้ายกูไป็นนอินทรีตัดว้ายว้ายกูไป็นนอินทรีน่าได้หรือมั้นว้ายวายกูไป็นนอินทรีโอ้โหแล้วมันมันอยู่แบบเล็บส้นเลยเป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยบินเดี่ยว คือเกมมันออกแบบมาให้มันอยู่ตามจุดนนเวศพื้นที่มากมายแต่ผมเอามารวมอยู่ตัวเดียวเลยเพราะเราคือบิ๊กไงว่ะกลัวหมาป่าได้เด็กเหรอเด็กนกอ่ะเหลืออีกแปดตัวครับอีกแปดตัวเท่านั้นโอเคราชาเห็นทุ่งสวัรค์หน้าประกอบด้วยการยีบหลับเป็นสิงโตสิงโตมันร้องไงวะวว สิงซื่อกันนะพี่ไม่เอาดีกว่าชื่อแบบไม่เฟียวเลยสิงไลท์ดีกว่าเสียงมันดูไลท์ดิสิงไลท์เอาสิงโตแม่งจับมือแม่งจับเด็กวะสิงโตเด็กแกไอตัวที่แพงที่สุดผมเดานันเป็นหมีแต่ไม่รู้หมีอะไรแรดเสียงมันเป็นไงวะกูไม่เคยฟังเสียงแรดเลยไวย้ผู้มาแล้วเ <c oughs> สียงมันต้องดูดัานวันนี้ไว้ผู้มาแล้ว วายผู้มาแล้วชื่อน้องจันและจันตั้งแต่เมื่อไหร่จมูกถึงกลายเป็นมือได้เนี่ยอันนี้ช้างเป็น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 ชื่องวงยาลอเป็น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 ก็ได้อยู่นะงวงยาลอยก็ได้ได้เงินเยอะด้วยนะครับยิ่งตัวแพงค่าเงินที่มันล้อมแต่ทีมันก็เยอะนะนี่แหละสัตว์ประจำชาติไทย โอ้ยฮิปโปหมูเด้งเสียงหมูเด้งมันเป็นไงวะมามาหมูเด้ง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 ไอเด้งรูปชิ้นย่างเขี่ยทำไมหน้าฮิปโปมันน่ากลัววะเหมือนตัวละกีเลยฮิปโปถ้าเรานนี้หัวมันจะงับเราวะมามาหมูเด้ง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 ถ้าตอนนี้เราเข้าในนี้ได้แล้วนะครับมามาหมูเด้ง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 เปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเฮ้ยเราลืมไปตัวนี้เลยอะดิ้งกระดิ้งกระดิ้ง ูเราเราจะย้ายสัตว์นะครับให้มันไปอยู่ในบรรยากาศที่หนาวๆคราวนี้แหละหนาวกันหมดอะฉันไม่กลัวเราพลบโอบุ้มความขับเกต้องหนาวให้หมดตัวนี้ครับไม่รู้เป็นตัวอะไรนะน่ารักในกระตุนแต่ของจริงไม่ได้น่ากอดขนาดนั้นหมีจริงด้วยมีมันร้องไงวะน่ารักไม่มีรูปเบรน่ารักไม่มีรูปเบนน่าแบบนี้มั้ง เราตอนนี้เราจะขนย้ายสัตว์ก่อนเป็นเกมที่เล่นค่าเวลาได้ดีนะครับผมสาหรับใครว่างคือตัวนี้ก่อนเหมือนคิดว่ามีแค่ลายก็ผ่านตัวในป่าได้ว่าเป็นพี่เสือนเหรอเสือเสียงเสืองั้นเหรอโอ้โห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 แต่เหมือนมันจะไม่มีสัตว์น้ำเลยนะครับในเกมนี้เนี่ยในป่าก็ไม่เหมือนจะไม่มีอะไรด้วยนะบอกเสียงดาแบบนี้แสดงว่าต้องเครียดอูดปะกริกล่า ปอลิล่ามันร้องไงวเเเเะเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบเจบเจบเจบ่เี๊ยบจังเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบเจบจบเจี เอาเจี๊ยบจังเจี๊ยบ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 ผมผมว่าเราเราหูแตกตอนนี้ผมกำลังคิดว่าเราได้ประโยชน์อะไรกับการเล่นเกมดีวะเราจัดบนเทิงกับเสียงเราไอ้พวกนี้มันเป็นการขับร้องฝึกให้มันร้องเพลงหมีป่ะโอ้ยเพนด้าโอ้ยไฟนอลควสแล้ว ซูชิปเปอร์ของเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยมีแพนด้าเขาร้องไงวะอวี่แพนด้ามีแพนด้าอวีแพนด้าอวี่มีแพนด้ามีแพนด้ามีแพนด้าอวีแพนด้ามีมีมีแบนด้าแล้วก็แบเด้าแล้วป็นด้เป็นด้เป็นด้ามีแบนด้าแล้วก็แบเด้าแล้วป็นด้เป็นด้เป็นด้าเอาจริงว่าผมใช้ชีวิตมาผมไม่เคยเห็นหมีมันร้องเลยและผมจับสัตว์20ตัวนะครับมาอยู่ใน พื้นที่อารีนาของผมมาดูกันครับว่าสัตว์เหล่านั้นจะร้องยังไงนะไปดูกันขอลองอีกชาเลนจหนึ่งนะก่อนจะจบกดรับเนินโรงแรมให้เสียมชิบมัง้ง <c oughs> และตอนนี้นะครับสัตว์ของผมมันก้าเกิดการอักเสบในลําคอนะครับไปดูกันว่าเสียงมันจะเป็นยังไง <_ sit> <up> โอ้โห,โหเสียงกู้ภูเขาแตกโผล่ถูเลยนะอะโผลโถูเลยตู้ <_ từ> แล้วถ้าเป็นเสียงสะท,ท้อนะครับจะเป็นยังไงขอตัวฮาฮาไปกันนะเอาตัวนี้ไปตัวนี้ฮาสุดละโอ้ให้นัมเบอร์วันเลยมาท,ทดสอบกันนะ ไอ้ S <S เสียพาโลโปชั่นโอเคครับตอนนี้ครับผมล็อกทุกอย่างในเกมน,นี้เรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ครับ<ว>ผม<ว>จะเอาอตัวท็อป5ตัวที่ผมชอบนะไปอยู่ในจุดนะฮะให้มันเลนด้อมปิดคอนเทนต์ละกันนะไปตรงโซนหิมะ<ว>นะครับ ผมขอทายครับว่าตัวที่ล้อมตัวสุดท้ายจะต้องเป็นนกอินทรีอย่างแน่นอนใครถูกไหมว้ายโอ๊ยผิดไอเจ้ากูไอเจ้ากูไอเจ้ากูกระปุาบกระปุ๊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 บแมวเฮียโอเคครับก็วันนี้ครับ70 70สเปซของเรานะฮะก็ขอจบกับเกมน่ารักใสๆนะครับเก็บไว้พิจารณากันด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ